เอา อ้าวมีเด็กน้อยสองคนเลย เอา เอาอันนี้สี่เดือนกว่า อันนี้เดือนจะสองเดือน เอา เอาเด็กน้อยคุยอะไรกันวะ น้อยเอาถุงมือออกก่อนค่ะ เอา เอาเด็กน้อยคุยกันค่ะ เออ เออน้อยคุยกันค่ะ เอา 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 เอาเด็กน้อยคุยอะไรกันวะ เอา เอาคุยอะไรกันวะ คุยอะไรกันคะอ้าว คุยอะไรกันนะ เออสองอาหลาน คุยอะไรกันนะ อ้าว อ้าว อาตาโอ อาตาโอ เฮ้ยวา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 ยอย่าหยุมกันเด้ออย่าหยุมกันเด้ออย่าหยุมกันเด้อ เออเออ เอออย่าหยุมกันเด้อ อย่าหยุมกันเด้อ อาทองพี่น้องก็คุยอะไรกันวะ ทองพี่น้องก็คุยอะไร เออ เออ เออสองพี่น้องก็คุยอะไรกันวะ หืม เอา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 คนน้องเป็นไรเนี่ย เอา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  เออ อืม เอาเอา เอาดิดดองดอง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 ดิดิดดิดดองเอาดิดดองดองดิดดองดอง เออ เออ เอา เอานิ้วยัดปากน้องแล้วน้องจะกินนิ้วหนูแล้ว ดิดดองดองดิดดองดอง เออดิดดองดองดิดดองดอง เออนี่บ้างใช่ไหม ใช่ไหมคะ เออ เออคุยอะไรกันวะ เออ เอา เอาบีบคอเสื้อกันแล้วเอาดึงคอเสื้อกันแล้วเอา เอามวยคู่เอก เอา เอามวยคู่เอก เนี่ยนี่ก็อารมณ์ดีจัง อืม อันนี้ก็กรีดจัง เอาจะดึงหัวกันแล้วจะยุ้มหัวกันแล้ว ใช่ไหมคะ เออจะยุ้มหัวเออ จะยุ้มหัวกันแล้ว เออพูดภาษาจีนด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> นิลินพูดภาษาจีนด้วยเป็นไงล่ะ เออเอาสิ เอาสิ เออ เคสสู้เขาสิ สู้เขาสิ เคสอาปากใส่อย่างเดียวโอ้ยต่อยหน้าน้องแล้วเอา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 ปิดมุงน้องแล้ว ปิดมุงน้องทำไม เอาเอา อย่าดึงผมเขานะ ตัวเองอย่าดึงผมเขานะลูก นี่อย่าดึงผมน้องนะ อืม ดึงผมน้องนะ เออ เอาสิ ร้องแล้วน้องร้องแล้วเอา